สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Like Magic 111 หวังว่าข้อความเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาพบเจอนะคะ แต่ถ้าไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีก็ให้ทิ้งมันไป อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ Magic around you ขอให้เวทมนต์รายล้อมอยู่รอบตัวของทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าพลังงานของ New Moon ในราศีมิถุนใช่ไหมนะ ใน New Moon in Gemini จะเป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากล่าช้ามา 1 วันนะคะ ค่อนข้างโดนพลังงาน New Moon เหมือนกัน พลังงาน New Moon รอบนี้อาจจะ ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยกดดันหรือไม่อยากทำ ในสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรจะจัดการกับ จิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์นะคะ ต้องนั่งสมาธิหรือว่าอะไร อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลยเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าใครเป็นก็ นะคะ สู้ๆนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของ New Moon ในราศีมิถุนมีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างหรือเราควรจะริเริ่ม ทำอะไรได้แล้วนะคะ มีอะไรมาดูกัน เรามาดูกันนะคะ ควรริเริ่มสร้าง create heaven on earth is happening ควรสร้างโลกนี้ให้เหมือนกับสวงสวรรค์นะคะ ควรสร้างสวงสวรรค์บนโลกใบนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราสามารถสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้นะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดที่อยากจะทำมันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ นี่ก็ยังรู้สึกปวดหัวอยู่หน่อยๆ แต่ก็จะพยายามทำ นะคะ เรามาดูกันว่า Energy พลังงานของ New Moon รอบนี้มีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ สัก3ใบเนาะ ไม่ร่วงเลยอ๋อ ว้าวโอเค Heaven on Earth จริงๆด้วย สร้างโลกของเราให้สมบูรณ์แบบค่ะ ไม่ว่าจะ อะไรจะเกิดขึ้นให้เราสร้างมัน ให้เราสร้างมันขึ้นมาให้เห็นอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ให้เราใส่ใจกับสิ่งที่เรากำลังจะสร้างกำลังจะทำให้เรา ใส่ใจสนใจรายละเอียดแล้วก็สร้างมันขึ้นมา สร้างโลกใบนี้สร้างสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันสมบูรณ์หรือว่า ส่งเสริมกับการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อแล้วก็ให้ พยายามดูอารมณ์ของเราให้ สัมผัสกับอารมณ์ของตัวเราเองว่าเรารู้สึกอย่างไรก็ปล่อยให้มันรู้สึกอย่างนั้นไปนะคะอย่าไปกดดันกับอารมณ์ของตัวเองว่าเราไม่ควรคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ปล่อยให้ความคิดมันเกิดขึ้นของมันเอง ปล่อยให้ความคิดของเรา เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ดูมันเฉยๆก็ได้ค่ะอย่าไปกดดันมันนะ โอ้ ว้าว divine ไม่โฟกัสเลย รักและศรัทธาในตนเองเหมือนดังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือทุกสิ่งที่คุณได้ทำไม่ว่าจะด้วยความรักหรือความเกลียดชังหากคุณสังเกตดีๆคุณจะพบว่ามันเป็นจริงจงใช้หัวใจเปี่ยมรักของคุณคิดพูดทำทุกอย่างด้วยความรัก และด้วยหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ ทำสิ่งนี้ทำ สิ่งที่จะทำจะคิดจะพูดนะตอนนี้ให้ทำมันด้วยความรักด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะคะ เริ่มนิวมูนนี้ด้วยหัวใจเปี่ยมรักและบริสุทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเองได้เลยค่ะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วพบเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย